เจนนี่เนี่ยเป็นคนฉลาดนะเป็นเด็กเก่ง เขาไม่ใช่แค่เป็นคนขยันนะแต่เขาเนี่ยนะเป็นคนที่เรียนรู้ระบบของ TikTok ได้แบบ professional คนหนึ่งเลยแล้วก็เรียนรู้ทั้งหมดและทำทั้งหมดด้วยตัวเอง เขาปักตะกร้าเปลี่ยนตะกร้าเขาทำโปรโมชั่นเขาเข้าถึงอัลกอริทึมต่างๆเขาเรียนรู้ TikTok มาด้วยมือของเขาเองเขาจึงสามารถสั่งลูกน้องได้สามารถที่จะนะเอ่อ ดร.มัลลิกาก็เริ่มต้น TikTok เนี่ยนะคะมาพร้อมๆกับเจนนี่นั่นแหละหรือว่ามาหลังจากเจนนี่ด้วยซ้ำไปการผลิตสินค้าของดร.มัลลิกาผลิตหลังจากเจนนี่แต่สิ่งที่เราแตกต่างกันก็คือดร.มัลลิกาอาจจะเป็นนักการเมืองที่บางทีเนี่ยคนอาจจะมีทั้งคนรักและคนเกลียดแต่การที่เจนนี่เนี่ยเขาเป็นแม่ค้าเขาเป็นนักร้องเนี่ยเขามีแต่คนรักนะคะอาจจะมีคนไม่พอใจบ้างแต่ว่าเขาก็มีแต่คนชอบเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงเขาเป็นนักร้องแล้วนักร้องเขามีคนติดตามแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยช่องของเขาไม่เคยโดนปิด เออแต่ช่องกูเนี่ยแม่งปิดมาสิบช่องแล้วถึงเข้าใจป่ะเพราะว่าเราพูดแต่เรื่องการเมืองแต่เจนนี่เขาไม่พูดเรื่องการเมือง เขาพูดเรื่องบันเทิงเขาเปิดไลฟ์มาแล้วขายของทีนี้กรณีอัลกอริทึมเนี่ยที่เขาจะนำ feed อัลกอริทึมจะนำ feed ก็คือถ้าเกิดมีคนกดคนกดไลค์ feed มันจะนำไปอีกถ้ามีคนกดแชร์กดส่งสติกเกอร์อย่างเช่นดร.มัลลิกาเนี่ยมีสติกเกอร์ให้ส่งสมมุติถ้าเกิดมีคนส่งสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์อย่างเงี้ยน่ะกระตุ้นให้ผู้ชมของคุณช่วยส่งสติกเกอร์ให้บรรลุเป้าหมายแล้วถ้าเกิดคุณส่งสติกเกอร์อะไรก็ตามแต่ให้ดร.มัลลิกา ไอสติกเกอร์ที่ เอ ไอ จาก TikTok มันได้อะมันก็จะส่ง feed ต่อไปอีกส่ง feed ต่อไปอีกจากนั้นปุ๊บเวลาเราปักตะกร้าแล้วมีคนซื้อของอัลกอริทึมของ TikTok มันเห็นว่าร้านของฉันเนี่ยเฮ้ยมีคนซื้อเว้ย TikTok มันก็จะได้เงินคอมมิชชั่นจากฉันมันก็จะสังเกตเห็นแล้วมันก็จะส่ง feed ฉันปึ้งปึ้งปึ้งคนดูจาก สองพัน ก็จะกลายเป็น สี่พัน คนดู สี่พัน ก็กลายเป็น หกพัน คนดู หกพัน ก็กลายเป็น สองหมื่น สามหมื่น ทีนี้ทำไมเจนนี่เขาถึงเอาดาราไปไลฟ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาราจำนวนมากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แต่ไม่เคยปักตะกร้าเองไม่เคยไลฟ์สดแบบบ้าคลั่งไม่เคยไลฟ์สดแบบว่าแบบมาราธอนเหมือนกับเจนนี่ทำเหมือนกับที่ฉันทำอะไรเงี้ยนะคะทีนี้พอดาราไม่เคยทำเองเพราะดาราเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแล้วดาราเนี่ยมักจะทำตัวเป็นพรีเซนเตอร์แล้วดาราเนี่ยมักจะคิดค่าแรกเข้าหรือค่าพรีเซนเตอร์เนี่ยแพงอย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะต้องมาไลฟ์อันนี้เนี่ยคิดค่าตัวห้าแสนอย่างเงี้ยคิดค่าตัวสองแสนอย่างเงี้ยใครเขาจะจ้างมึง ก็ไม่มีใครไปแต่น้องเจนนี่ได้หมดเนี่ยปรากฏว่าเขาคิดค่าแรกเข้าแค่ห้าหมื่นบาททำให้ทุกๆแบรนด์แม้กระทั่งแบรนด์ดาราเท่ากันหมดเลยเขาจึงเห็นว่ามันคุ้มค่ากับการที่ไปเสี่ยงเขาก็เลยเข้าไปห้าหมื่นพอห้าหมื่นเสร็จ ให้แค่หนึ่งพันบ้านนะถ้าตะกร้าไม่ถึงหนึ่งพันเขาก็จะบิ้วต่อแต่ถ้าเกิดตะกร้าถึงหนึ่งพันเขาก็จะเอาตะกร้าลงแต่ถ้าเกิดจะต่อก็คือ หนึ่งพันบ้านหนึ่งพันออเดอร์ จ่ายห้าหมื่นอีกหนึ่งพันออเดอร์ก็จ่ายห้าหมื่นอีกหนึ่งพันออเดอร์จ่ายห้าหมื่น ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่แฟร์ที่สุดในสนามนี้ของของ TikTok นะคะและทีนี้ยังไงต่อทีนี้บังเอิญว่าน้องเจนนี่เขาก็ต้องเลือกเอาดาราระดับซุปเปอร์สตาร์เนี่ยไป featuring กับเขาทำไมรู้ไหม เพราะว่าดาราเนี่ยมันมี engagement ดาราเขามี follower อย่างเช่นอ้ำพัชราภาเนี่ย มี follower ตั้งเป็นสิบ ยี่สิบล้านคน พอพอเจนนี่มี follower สิบเก้าล้านคนพี่อ้ำพัชราภามี follower ยี่สิบล้านคนแล้วมึงนึกดูนะ คนหนึ่งมียี่สิบล้านอีกคนหนึ่งมีสิบเก้าล้านแล้วมามาปะกันเงี้ย อัลกอริทึมมันจะส่ง feed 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 เธอเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความฉลาด นะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็จะต้องดาราคนนั้นหรือว่าบริษัทห้างร้านเดี๋ยวนี้มันตื่นตัวหมดเลยหลังจากนี้ปุ๊บดาราแต่ละคนที่เอ่อมีสินค้ากับ บริษัทห้างร้านหรือโรงงานใดๆพวกโรงงานมันอยากขายของใช่ไหมโรงงานก็จะติดต่อไปที่เจนนี่ เพื่อจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้กับดาราและเอาดารานั้นไปนั่งไปนั่งไปนั่งเธอเข้าใจยังมันเป็นวิธีการอันชาญฉลาดซึ่งกระแสเนี้ยมันเป็นกระแสคือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำแบบนี้ก่อนคนแรกเนี่ยก็คือพิมรี่พายไง คือพิมรี่พาย สิ่งที่พิมรี่พายทำก็คือสิ่งเดียวกันกับที่เจนนี่ทำ แต่บังเอิญว่าของพิมรี่พายเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทำอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่ากรณีของน้องเจนนี่เนี่ยคือเขาก็จะทำแบบ มึง อัลกอริทึมทะลุ ตอนนี้เจนนี่มีคนติดตามยี่สิบล้านคนเธอเชื่อไหมว่ายี่สิบล้านคนเนี่ยถ้าสมมตินะคะสมมุติว่าน้องเจนนี่เนี่ยทำผิดกติกา TikTok บ่อยๆอย่างเช่นสมมติเอาดาราไปแล้วดาราดาราคนนี้ทำผิดกติกาดาราอีกคนนึงก็ทำผิดกติกาดาราอีกคนทำผิดกติกา ช่องที่มีคนยี่สิบล้านคนนี้ก็จะโดนปิด ก็จะต้องไปเริ่มต้นช่องใหม่เหมือนกันมันก็จะเหมือนกับช่องดร.มัลลิกานี่แหละถ้าทำผิดกติกาบ่อยๆอัลกอริทึม TikTok มันจะจับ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 ถ้าแก้ไขไม่ได้กู้คืนยากมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบเนี่ย อันระระบบในการในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยตัวคนที่เป็นพนักงานของ TikTok ในไทยแลนด์เนี่ย ซึ่งอยู่ที่ตึกสีลมเนี่ย เขาก็เข้าถึงไม่ได้เขาเข้าไปแก้ให้ไม่ได้ ปลดล็อกให้ไม่ได้ จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาพวกนักไลฟ์สดต่างๆแม่ค้าต่างๆเนี่ย วันนี้เขาเปิดร้านกันใน shop พวกนี้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น TikTok Shop ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆแล้วหลังจากนี้นะเธอจับตามองนะ TikTok เนี่ยกำลังทำเรื่อง อาจจะขายหุ้นให้กับอเมริกัน ถ้า TikTok โดนขายหุ้นให้กับอเมริกาเมื่อไหร่ TikTok อาจจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายก็เป็นได้แต่ตอนนี้ยังไม่ และตอนนี้เนี่ยอเมริกากำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ shutdown มีปัญหาอะไรอะอเมริกาอเมริกามีปัญหาเรื่อง shutdown เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ไม่สามารถผ่านงบประมาณต่อสภา คองเกรส ของประเทศอเมริกาได้มันก็เลยทำให้เงินงบประมาณไม่สามารถเอาออกไปใช้จ่ายประจำปีได้ ก็เลยเกิดปัญหา shutdown ก็คือทหารข้าราชการของประเทศอเมริกาไม่ได้รับเงินเดือน ตอนนี้อเมริกากำลังเกิดปัญหาหนักมากและไม่รู้แก้ยังไง และไม่รู้และอเมริกาเป็นหนี้ประเทศจีนแบบเป็นหนี้แบบล้นพ้นตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่นี่คือเรื่องใหญ่ของอเมริกาเพราะฉะนั้น TikTok เนี่ยตอนแรกเนี่ยไอ้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเนี่ยสั่งให้ เอ่อสั่งให้ เขาสั่งให้เอ่ออะไรนะ TikTok เนี่ยถ้าเกิดจะไปค้าขายกับอเมริกันซึ่งมีพลเมืองอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ได้มีการตัดไม่ให้อเมริกาใช้ TikTok แต่ถ้าเกิดจะต้องใช้ ตอนนี้เปิดแล้วนะเปิดแล้วตอนแรกบล็อกอยู่ตอนนี้เปิดให้อเมริกาใช้ TikTok แล้ว อเมริกามีคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านคนพอ TikTok เข้าไปใช้กับพลเมืองอเมริกันได้นะ ตลาดของ TikTok มันก็จะเกิดการค้าขาย traffic มันก็จะเกิดขึ้นแต่โดนัลด์ทรัมป์เขากลัวว่าพวก ซี ไอ เอ ของอเมริกันก็เหมือนกันมันกลัวว่าแพลตฟอร์มจีนซึ่งเขาเข้าใจว่า TikTok เป็นของจีนแต่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าเจ้าของ TikTok คนที่เป็นผู้บริหาร TikTok ซี อี โอ TikTok เนี่ย เขาบอกว่า I am Singapore I am Singapore ฉันไม่ใช่จีน I'm not China I'm Singapore เขาเป็นจีนสิงคโปร์เขาเป็นสิงคโปร์เขาไม่ได้เป็นจีน China แต่อเมริกาก็ไม่เชื่อ อเมริกาก็คิดว่า TikTok เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่จะไปล้วงลึกล้วงเอาข้อมูล ของประเทศอเมริกาเพราะอเมริกามันเป็นคนที่เคยใช้ เอฟ บี Facebook นั่นแหละ Facebook มันใช้ เอฟ บี นะ มารวบรวมเอา Database ของประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนี้มึงเข้าใจป่ะเออตอนที่สมัยที่เราใช้ แพลตฟอร์มสีฟ้าแพลตฟอร์มสีฟ้าและแพลตฟอร์มอื่นๆที่เป็นของอเมริกันเนี่ย มันก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้แหละแพลตฟอร์มพวกนี้แหละ นะมาล้วงเอาข้อมูลของประเทศเรามาล้วงเอาข้อมูลของพลเมืองในแต่ละที่แต่ละที่แต่ละประเทศพอมันได้เสร็จเนี่ย ซี ไอ เอ ของอเมริกาก็ดีพวกอเมริกันก็ดีมันก็ใช้ข้อมูลพวกนี้เนี่ย นะในการทำนะคะ ทำทำนโยบายในการทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเพื่อที่จะได้เปรียบคนทั้งโลกนี่แหละแพลตฟอร์มของอเมริกันเพราะฉะนั้นจีนมันก็เลยต้องพัฒนาแพลตฟอร์มของมันจีนจีนก็พัฒนาแล้วจีนก็ บล็อกไม่ให้ประชาชนพลเมืองของตัวเองเนี่ยใช้แพลตฟอร์มของอเมริกันเขาก็เลยต้องมีแพลตฟอร์มของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ตามคุณจะสังเกตเวลาคุณไปจีนคุณจะไม่ได้ใช้คุณจะใช้แอปจีนคุณจะไม่ได้ใช้แอปอเมริกันที่เราใช้ ส่วนประเทศไทยเราพยายามในการที่จะ พัฒนาแอปพลิเคชันของเรามาทุกอย่าง มีอันเดียวที่เราประสบความสำเร็จและทุกวันนี้มันก็ล้าสมัยไปแล้วนั่นคือไอ้แพลตฟอร์มจำได้ไหม แพลตฟอร์มอันแรกของเราอะแพลตฟอร์มอะไรนะ ที่เวลาเขียนแบบบล็อกเกอร์อะจำได้ไหมแพลตฟอร์มอะไรนะ ทุกวันนี้ได้ใช้กันอยู่หรือเปล่าแพลตฟอร์มสีฟ้านั่นน่ะแพลตฟอร์มที่มันที่เราเราชอบไปเขียน ที่เข้าไปเขียนบล็อก ที่เข้าไปเขียนบล็อกอะเขาเรียกว่าอะไรแพลตฟอร์มอะไรแพลตฟอร์มอะไรนะ ตอนนี้ฉันลืมไปหมดแล้วว่ามันชื่อแพลตฟอร์มอะไร เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พันทิปเออ แพลตฟอร์มพันทิปของคนไทยของประเทศไทย เราเริ่มใช้กันมาแต่ว่าการพัฒนาของมันไม่เกิดขึ้นพอการพัฒนาของมันไม่เกิดขึ้นจริงๆแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มพันทิปเนี่ย มันควรจะเป็นแบบ TikTok ถ้าเกิดมีการลงทุนพัฒนามันเพราะว่าพันทิปเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเก่าแก่ของประเทศไทยมาก แต่ว่าประเทศเราเนี่ยรัฐบาลเราก็ดีอะไรก็ดีเราไม่ไปหยิบมาพัฒนาแล้วนักการเมืองเวลามาเนี่ยบริหารบริหารก็ไม่มีความรู้เรื่องที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์มพวกนี้ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทุ่มทุนในการพัฒนาและพวกนักการเมืองแม้กระทั่งมหาเศรษฐีในประเทศไทยพวกนี้ก็ไปนั่งแดกสัมปทานรัฐไม่ว่าจะเป็นแดกสัมปทานโกงกินแดกสัมปทานพลังงานแดกสัมปทานใต้ทะเลแดกสัมปทานบนภูเขาแดกสัมปทานป่าไม้แดกสัมปทานที่ประเทศชาติมีไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันก็จะไปแดกสัมปทานพวกแม้กระทั่งพวกพ่อค้าก็จะไปออกนู่นนี่นั่นต่างๆทำแต่ผลิตภัณฑ์ที่มายัดเยียดให้คนไทยแดก เออเข้าใจป่ะมาม่าเอ่ยอะไรเอ่ยแม่งทำอยู่นั่นแหละแม่งลดน่นลดนี่แม่งแดกผงชูรสกันอยู่นั่นแหละแบกกูก็กินผงชูรสจนแม่งหัวจะร่วงอยู่ละ something like that คือพวกพ่อค้าก็จะลงทุนอะไรที่มันเห็นอยู่หน้าตักลงทุนกับที่ดินลงทุนกับตึกแม่งสร้างตึกจนกระทั่งกรุงเทพแม่งจะจมตึกอยู่ละกรุงเทพจนถนนเป็นโพรงละ แต่ไอเรื่องที่เกี่ยวกับ การเอาหุ้นเอางบไปทุ่มพัฒนาแพลตฟอร์ม ไม่เคยมีใครใช้งบประมาณแผ่นดิน ไปสนับสนุนเลย และไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนเอาเงินไปพัฒนาแอปพลิเคชันพวกนี้เลย นั่นแหละมันก็เลยทำให้ประเทศไทยต้องนั่งใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีไม่ว่าจะเป็นของจีนไม่ว่าจะเป็นของอยากค้าขายกับจีนมึงก็ต้องเข้าแอปจีนของมันอีกอยากค้าขายอเมริกามึงก็เข้าแอปอเมริกาอีก พอเขามี TikTok มาให้เราใช้แม่งถ้าเกิดเราไม่ใช้แม่งเราก็ค้าขายไม่ได้แม่งก็ไม่ทันสมัยอีกก็ต้องเข้าใช้แพลตฟอร์มของมันอีก นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมแต่จริงๆวันนี้เราควรจะมีตุ๊กตุ๊ก ดอท คอม ซึ่งกู ดร.มัลลิกาไปจดลิขสิทธิ์ตุ๊กตุ๊ก ดอท คอม อยู่นะเราควรจะมีแพลตฟอร์มพันทิปที่ถูกพัฒนาวันนี้นะพันทิปของประเทศไทย มันควรจะเป็น TikTok ในปัจจุบันนี้ ครบทุกองค์ประเทศไทยใช้ตรงนี้ค้าขายร่วมกันตั้งนานแล้ว มันมีแพลตฟอร์มชื่อจตุจักร ดอท คอม มีจตุจักร ดอท คอม มีนู่นมีนี่มี dot นั่น dot นี่แต่ทุกคนไม่เคยมีใคร พัฒนาแอปพลิเคชัน จนขยายวงกว้างจนกลายเป็นแพลตฟอร์ม ที่อัลกอริทึมฉลาดอัจฉริยะเหมือน TikTok ปัจจุบันนี้ ดร.มัลลิกากำลังจะบอกว่าฉันไม่ได้อวดอ้างวิชานะแต่ฉันจบปริญญาเอก ด้านนี้ ฉันจบปริญญาเอกด้านการพัฒนาแพลตฟอร์มและฉันจบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยรังสิต งานวิจัยของดร.มัลลิกาคือ ในโลกใบนี้และในประเทศไทยนี้ ในอนาคตอันใกล้นั่นคือเมื่อแปดปีที่แล้วตอนที่ฉันทำปริญญาเอกเรื่องนี้ ฉันเขียนโมเดลฉันค้นคว้าจนกระทั่งได้โมเดลว่า มันจะต้องมีโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นใหม่เป็นแพลตฟอร์มชื่อเป็นแพลตฟอร์มตัวอย่างโมเดลว่า M เป็นแพลตฟอร์ม M ซึ่งแพลตฟอร์ม M ซึ่งจะเป็นของใครก็ตามแต่ มันจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นคือย้อนไปเมื่อแปดปีที่แล้วฉันทำงานวิจัยเรื่องนี้แพลตฟอร์มนั้นจะต้องรวมกันทั้งสังคม การศึกษาการค้าธุรกิจเศรษฐกิจ และการเมืองมันจะรวมอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันแล้วโลกทั้งใบจะอยู่ในแอปนี้มันคือแพลตมันคือเทคโนโลยีที่พัฒนาเป็นตัว M ซึ่งฉันใช้โมเดล M คือโมเดลชื่อฉันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนั้นฉันไม่ได้ฉลาดมากพอในการที่จะไปทำวิจัยว่าไอแพลตฟอร์ม M เนี่ยใครจะเป็นคนทำและใครจะไปต่อยอดแพลตฟอร์มตัวไหนแต่งานวิจัยของฉันเนี่ยมันค้นพบตั้งแต่แปดปีที่แล้วก่อนที่จะมีโคตอนที่มีโควิดเลยอ่ะนั่นแหละก่อนที่จะมีโควิดฉันได้แพลตฟอร์มนี้ว่าต่อไปอ่ะมันจะไม่มีแอปพลิเคชันหลากหลายแต่พลเมืองทั้งโลกจะต้องรวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว และทำการค้าขายได้ นั่นคือการค้นคว้า ตั้งแต่ตอนนู้นและตอนที่ฉันได้งานวิจัยตัวนี้มาและฉันก็ชนะงานวิจัยตัวนี้แล้วฉันก็จบปริญญาเอก ตอนนั้นยังไม่มี TikTok เลย ฉันสาบานได้ สามารถย้อนไปดูงานวิจัยดร.มัลลิกาที่มหาลัยรังสิตได้เลย ตอนที่ฉันส่งงานวิจัยตัวนี้ตอนสมัยนั้นยังไม่มี TikTok และ TikTok เกิดออกมา โดยที่เริ่มต้นจากอะไรรู้ป่ะเริ่มต้นจากผู้หญิง โชว์ โชว์อลังชาง โชว์อลังชางโชว์บิกินี่ โชว์สองกีบสามกีบโชว์นั่นโชว์นี่โชว์โชว์มันเกิดมาจากตรงนั้นหลังจากนั้นเนี่ยไอแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยมันก็พัฒนาอัลกอริทึม พัฒนาพัฒนาพัฒนามันพัฒนาจริงๆแล้วมันก็ทุ่มงบพัฒนาจริงๆพอพัฒนาไปจนกระทั่งมีโควิด พอมันมีโควิดปุ๊บมันจึงปรับตัวเป็น อีคอมเมิร์ซเพราะฉะนั้นวันนี้ กรณีที่มันมี TikTok ในปัจจุบันนี้เนี่ยย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้ว ฉันเป็นคนหนึ่งที่มาไลฟ์สด นะคะที่สองปีทุกคนถ้าเกิดตามดร.มัลลิกามาตั้งแต่สองปีตั้งแต่ตอนหลังเลือกตั้งดร.มัลลิกาก็ทำ TikTok ทันทีเนี่ยนะคะแล้วก็มาพูดเรื่องการเมืองพูดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมงกฎหมายพูดเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองอะไรต่างๆจนกระทั่งมามามา มาสู่อีคอมเมิร์ซโดยการเลิกเล่นการเมืองแล้วก็มาสู่อีคอมเมิร์ซแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของตัวเองเมื่อปีที่แล้วจนกระทั่งมาเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า ระบบ TikTok ก็พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันมาพร้อมกันกับคนไทยที่ฝึกใช้ TikTok จนกระทั่งพอใครเนี่ยที่ไวกว่าใครมีสมาธิกว่าทุกอย่างไม่ใช่ขึ้นกับอยู่กับความฉลาด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความขยันในการที่จะเรียนรู้มันแล้วก็จับมือถือแล้วก็ทำมันทุกอย่างขึ้นอยู่กับการจ้องหน้าจอแล้วก็ทำมันยังไง เหมือนกับเด็ก จ้องที่จะเล่นเกมอ่ะ เหมือนกันผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยก็เหมือนกับการจับโทรศัพท์มาแล้วก็ฝึกทำ TikTok อ่ะ ฉันก็เริ่มต้นจากการทำ TikTok การเป็น creator เริ่มต้นจากเป็น creator แล้วก็ปักตะกร้าฉันปักตะกร้าสินค้าของกระแต ฉันปักตะกร้าสินค้าของพี่จุ๋ย พี่ดีวีเจพุทธฉันปักตะกร้าสินค้าของน้องเจนิสเจนิสเนี่ยเป็นลูกลูกสาวเพื่อนเป็นเป็นลูกสะใภ้เพื่อนนะเนาะแล้วก็ฉันก็ปักตะกร้าของคนนะตั้งแต่เจนิสทำไอ้แท่ง stick อ่ะเออฉันก็ฝึกปักตะกร้า ฉันเริ่มจากการนี้มีรายได้ต่อเดือนในการปักตะกร้าฉันตกใจหมดเลยมีเงิน income เข้ามา อยู่ในแอปกระเป๋าฉันอะอยู่ในแอปอยู่ในแอป TikTok ซึ่งฉันต้องผูก ชื่อฉันกับผูกเบอร์โทรศัพท์กับ ผูกบัตรประชาชนแล้วก็ผูก บัญชีธนาคารเราไว้อะ ครั้งแรกได้ห้าหมื่นบาท ประมาณสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทต่อเดือน พอฉันขยันทำไปเรื่อยๆฉันกลายเป็นได้สามแสนต่อเดือน แค่โดยที่ไม่มีสินค้าตัวเองนะแต่แค่ปัก สินค้าเหมือนกับที่ เจนเหมือนกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเขาทำตอนเนี้ย ฉันก็ปักแบบนี้แหละฉันก็ปักปักปักเอาของคนนั้นมาขายก็ปักเอาของคนนี้มาขายฉันก็ปักนะใครอยากจะให้ฉันช่วยขายอะไรฉันก็เอามาแล้วก็ปักโดยที่ไม่บางคนก็ไม่คิดตังค์ บางคนก็แบ่งตังค์กันแบ่ง จี พี กันปักปักปักจนกระทั่งฉันมา ฉันได้รายได้ต่อเดือนประมาณเดือนละสามแสน สองแสนถึงสามแสนต่อเดือน จากนั้นฉันก็ ผลิต สินค้าของตัวเองเพราะว่าปกติดร.มัลลิกามีตัว supplement อยู่แล้วเพราะว่าดร.มัลลิกาเคยทำ Top Secret by มัลลิกาที่เป็น ฟูฟูฟิตฟิตอะไรของผู้หญิงอ่ะเคยทำเมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้วก่อนช่วงที่แต่งงานใหม่ๆนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เรามีภารกิจเรื่องงานการเมืองเราก็เลยไม่ได้ทำต่อแล้วก็เอาไปวางขายในคลินิกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำต่อสรุปเราก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเราก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาเป็นนะคะ beauty นะคะ healthy แล้วก็ jewelry มีสามแบรนด์มีมีสาม สามตลาดนะคะและทีนี้ก็จะมีแบรนด์ดร.มัลลิกาก็จะเป็นสกินแคร์แบรนด์ Molly S ก็จะเป็น cosmetic ซะส่วนใหญ่แล้วก็สำหรับไอตัวพวก healthy ก็จะเป็น Molly S นะคะก็เลยอยู่ในเครือดร.มัลลิกาสกินแคร์เครือดร.มัลลิกาช็อปทั้งหมดเลยแล้ววันนี้ ฉันกล้าพูดกับพวกเธอว่า ฉันจ่ายภาษี แวต ให้กับกรมสรรพากรประเทศไทย เดือนหนึ่ง เกือบห้าแสนบาท เดือนหนึ่งประมาณเกือบสี่แสนถึงห้าแสนบาทต่อเดือน ประเทศนี้ได้ภาษีจาก การทำธุรกิจ อีคอมเมิร์ซของดร.มัลลิกาและการขายสกินแคร์ของดร.มัลลิกา ประเทศนี้เก็บภาษีจากฉันเดือนหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้าแสนบาทต่อเดือน เวลาใครก็ตามแต่ จ่ายรายได้ให้กับประเทศชาติเสียภาษีประจำปีประจำเดือนให้กับประเทศชาติเราจะมีความ proud to be เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเธอไม่ต้องสงสัยหรอกทำไมกูปากหมาทำไมกูแกว่งปากหาเสี้ยนทำไมกูชอบด่านายกทำไมกูด่ารัฐบาลกูด่านั่นด่านี่กูกล้าด่าเพราะว่ากู เสียภาษีนี่หว่า